ครับสวัสดีครับ มาเจอกับการเลี้ยงปลานิลในระบบไฮบริดกันอีกครั้งครับ วันนี้ปลานิลอายุใกล้จะ3 เดือนแล้วครับ วันนี้เรามีการเปลี่ยนน้ำผมมีสูตรการเปลี่ยนน้ำ ที่มีการปรับปรุงขึ้นตามวันเวลาและขนาดของปลารวมถึงของเสียที่อยู่ในตะกอนขี้ปลาครับเราไปดูกันดีกว่าครับว่าวันนี้เรามีการเปลี่ยนน้ำเป็นแบบไรครับ ครับตอนนี้เรามีการเปลี่ยนน้ำ แบบใหม่ครับก็คือว่า ปกติเนี่ยเราจะเปลี่ยนน้ำประมาณสัก3 สัปดาห์ครั้ง แต่ว่าในช่วงก่อนที่เราจะเปลี่ยนน้ำในบ่อหลัก3 สัปดาห์เนี่ย เราจะเปลี่ยนในบ่อตกตะกอน นะทุกๆสัปดาห์ มาตอนนี้เราเปลี่ยนใหม่ครับเพราะว่าน้ำเนี่ยมีอัตราการหนืดเร็วขึ้นมีตะกอนของเสียในน้ำเลี้ยงเนี่ย ในบ่อหลักเนี่ยมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนในบ่อที่เป็นบ่อตกตะกอนเนี่ยทุกๆสัปดาห์ครับ บวกกับ การเปลี่ยนในบ่อหลัก 30% พอสัปดาห์ถัดมาครับเช่นสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์ที่แล้วเราเปลี่ยนแค่ 30% ในบ่อหลักเปลี่ยนในบ่อตกตะกอน 100% สัปดาห์นี้เราเปลี่ยนมาเป็น เปลี่ยนในบ่อหลัก 70% ครับและเราเปลี่ยนในบ่อตกตะกอน 100% เหมือนเดิมเราจะสลับกันอย่างนี้ ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับสังเกตเห็นไหมครับตอนนี้ เมื่อน้ำ โดนฟองอากาศโดนออกซิเจนพ่นออกมานะครับจะสังเกตว่าตอนนี้ น้ำเป็นฟองมากครับอาการแบบนี้ครับคือเกิดจากอาการน้ำหนืดในน้ำเองเนี่ยจะมีพวกไขมันที่มาจากอาหารปลาจากไขมันที่มาจากการขับถ่ายออกมาของปลานี่คือข้อ ก็เรียกว่าข้อตั้งสังเกตนะครับว่าน้ำของเราเนี่ยน่าจะมีคุณภาพที่ต่ำลงแต่ปลาอยู่ได้นะปลาอยู่ได้นะแต่ปลาจะกินอาหารค่อยๆกินอาหารน้อยลงเพราะฉะนั้นวันนี้เราเปลี่ยน 70% ครับอีกสักครู่เรากลับมาชมในเรื่องของ การ สุ่มปลาเนาะเป็นการสุ่มปลาว่าปลามีขนาดเท่าไหร่ ตอนนี้ก็2 เดือนใกล้ๆ3 เดือนนะครับ2 เดือน3 สัปดาห์อีกสักครู่เดียวกลับมาครับ อ้าวนี่คือปลาครับผมสุ่มตักมา1 ครั้งนะ ก็เรียกว่าเป็นปลาไซส์มาตรฐานไซส์ทั่วไปไซส์ส่วนใหญ่ที่อยู่ในบ่อครับเราลองตักขึ้นมาดูสักตัวหนึ่งเนาะ นะครับ ผมจับมาขังไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะตักมาให้พวกเราดูนะครับเอาละ เราค่อยๆหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวปลาจะตกใจนี่คือขนาดปลาอายุ2 เดือนกว่านะครับเทียบกับฝ่ามือผมครับ เทียบกับฝ่ามือผมเนาะ ก็ถามว่า โตไวไหม บางคนอาจจะถามว่า เอ๊ะฅะลักฅะลุยฟาร์มเลี้ยงเนี่ยโตไวไหมอันนี้บอกเลยนะครับปลารุ่นนี้โตช้าครับ โตช้าเพราะเลี้ยงไม่ดีหรือเปล่า อันนี้บอกเลยครับว่าการเลี้ยงในบ่อผ้าใบเนี่ยหรือบ่อขนาดพื้นที่แคบๆเนี่ยโอกาสปลาที่จะได้กินอาหารอย่างทั่วถึงเนี่ยมีสูงมากครับ แต่ปลาโตช้าครับ เพราะว่า สายพันธุ์ปลาไม่ดีครับ เพราะฉะนั้นพวกเรานะ เวลาไปซื้อลูกพันธุ์ปลาเนี่ยจะต้องซื้อที่เขาเรียกว่า ฟาร์มอนุบาลลูกปลาที่ค่อนข้างจะไว้เนื้อเชื่อใจหน่อย เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ไซส์ขนาดนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ไซส์6ตัวโลครับ ตอนนี้ไซส์6ตัวโลครับ เราตั้งใจจะเลี้ยงปลาให้ได้ประมาณไซส์สัก 3-4 ตัวโล ตอนนี้โอเคไหมก็โอเคอยู่นะครับนะฮะไซส์ก็ประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก 60% จะเป็นไซส์ปลาประมาณนี้นะครับเราไปดูปลาอีกครั้งหนึ่งอยู่ใน โอเคนะครับนะปลาก็จะไซส์ใกล้เคียงกันนะครับนะประมาณตอนนี้อยู่ที่ 6-7 ตัวโล ไซส์ปลาขนาดนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการทำปลาเด็ดเดียวนะเพราะว่าตัวไม่ใหญ่มากลงไปทอดเนี่ยกำลังอร่อยครับนี่คือเรื่องของการเลี้ยงปลานะครับ แต่ว่า มีคนตั้งคำถามอีกครับว่า เอ๊ะแล้วปลาที่ตัวเล็กๆเนี่ย มันมีไหมมีครับ ผมตักมาให้ดูแล้วพยายามตักมาให้ดูครับ นี่คือปลาที่ปล่อยวันแรกต้องบอกเลยนะปลาตัวนี้ปล่อยวันแรกเลยครับ วันแรกปล่อยวันแรกตัวก็เท่านี้แหละครับ ที่ผมปล่อยเอามา เดี๋ยวบางคนตกใจนะหมูลูกปลามาจากไหนเปล่านะ นี่คือปลาที่ปล่อยวันแรกตัวเท่านี้แหละครับ วันนี้ผ่านมา2 เดือนจะ3 เดือนแล้วครับ สัปดาห์หน้า3 เดือนแล้ว ตัวก็ยังเท่าเดิมครับ นี่แหละครับ เป็นเครื่องยืนยันว่า เราไปโดนร้านปลาที่นำปลามาผสมครับ คือเอาปลารุ่นเก่าปลาหางรุ่นเก่ามาผสมกับปลาหัว แล้วเอามาขายเรา ร้านปลาอาจจะไม่ทำครับ แต่ร้านที่ส่งลูกปลามาให้ร้านปลาอีกทีหนึ่งเพราะร้านปลาก็เป็นร้านขายปลีกใช่ไหมครับ แปลว่าล็อตนี้พันปลาไม่ work ครับ เราปล่อยปลา 400 ตัวนะ ปลาตายภายใน 3-4-5 วันเนี่ยเหลือแค่ 200 ตัวเองครับ แล้วก็บางตัวก็ผอมอย่างเงี้ยครับผอม ไม่โตครับ อย่างนี้ถือว่าปลาไม่โตแล้วก็ลูกพันธุ์ปลาชุดนี้ไม่ work ครับ ถ้าสมมุติว่าเราสนิทสนมกับร้านพันธุ์ปลาอะไรต่างๆ ต้องแจ้งเขาครับว่า ไม่ work ครับ เดี๋ยวสักครู่ผมก็จะปล่อยปลากลับไปนะครับ แล้วก็ จะทำการเติมเกลือเพื่อลดความเครียดของปลา แล้วก็ทำไบโอฟล็อก แล้วก็ให้อาหารปลานะครับ สักครู่เดียวครับ ตอนนี้เราทำการเติมน้ำกลับไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่คือน้ำที่เราเติมลงไปในบ่อเลี้ยงหลักนะครับสำหรับในบ่อตกตะกอนเอง น้ำก็ได้ระดับแล้วเหมือนกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะทำการเติมไบโอฟล็อกครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่าไบโอฟล็อกที่เราจะทำการเติม เป็นอย่างไรครับ ตัวไบโอฟลอกเองนะครับ เราใช้วิธีการบูมไบโอฟลอกนะครับ นะบูมไบโอฟลอกไว้ นะครับ นี่คือไบโอฟลอกที่เราบูมไว้นะครับ ก็ตอนนี้นี่เราบูมไว้ตั้งแต่เช้าประมาณ6 โมงเช้านะ ตอนนี้เที่ยงแล้วก็ประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับ เราบูมไว้ประมาณอย่างน้อยๆสัก 6 ชั่วโมงครับ แล้วเราก็ทำการตักครับ ตักน้ำที่เราบูมไบโอฟลอกนี่แหละครับ น้ำไบโอฟลอกที่เราบูมไว้เนี่ยก็มีส่วนผสมของตัวจุลินทรีย์กับตัว กากน้ำตาลนะครับ เราใส่กากน้ำตาลไม่เยอะครับ น้ำประมาณสัก30 ลิตรครับ เราใส่กากน้ำตาลประมาณ 1 ขีดครับ ประมาณ 1 ขีดเองครับ แล้วเราก็เติมไบโอฟลอกลงไปประมาณ 1 ช้อนครับ 1 ช้อนเท่านั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำ ไบโอฟลอกที่เราบูมไว้ตรงนี้แหละครับ ไปใส่ ในบ่อ เลี้ยงปลานะครับ ไปดูกันดีกว่าครับ เชิญครับ ตอนนี้เราไปแล้วครับ นี่ นะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ นี่ นะครับ นี่คือ ไบโอฟลอกนะครับ ที่เราบูมไว้นะครับ เราก็ยก เทลงไปได้เลยครับ เพียงเท่านี้เองครับ สำหรับการทำไบโอฟลอกก็เสร็จแล้วครับ เราทิ้งไว้สักครู่หนึ่งประมาณสัก30 นาที แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาให้อาหารปลากันครับ สักครู่เดียวครับ ครับ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ เรามาให้อาหารกันดีกว่าครับ อาจจะมีแสงแดดส่องนิดหนึ่งนะครับ อาจจะมีแสงสะท้อนนะครับอ้าวเราลองให้อาหารใกล้ๆเลยครับ เป็นไงครับ นี่คือปลานิลอายุ จะ3 เดือนแล้วนะฮะ2 เดือนกับอีกประมาณ 3 สัปดาห์ครับ เราเลี้ยงปลานิลในพื้นที่ขนาดบ่อนะครับ ประมาณสัก1 ตารางเมตรนะครับ ใช้น้ำประมาณ 1,000 ลิตรนะครับ แล้วก็เลี้ยงปลานิลประมาณนะ ประมาณ200 ตัวครับ โอเคครับ กินอาหารดีมากเลย อันนี้เราฝากไว้นะครับสำหรับการทำกิจกรรม ทุกกิจกรรมนะครับ ต้องทำก่อนให้อาหารนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำหลังจากให้อาหารปลาเนี่ยเขาจะคายอาหารครับ วันนี้อัปเดตปลานิลในการเลี้ยงด้วยระบบไฮบริดนะครับ เรื่องของการเลี้ยงโดยการใช้น้ำวนบวกกับเรื่องของระบบไบโอฟลอกครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใน episode ถัดไปเมื่อปลานิลโตขึ้นนะครับฅะลักฅะลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการส่งต่อข้อมูล วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ